สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีไม้มาแบ่งปันด้วยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถจดชื่อไม้นะคะ จดเบอร์โทรหนูไว้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ หรือท้ายจดไม่ทัน หนูจะขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนกันไว้ได้ หรือว่า add ไลน์กันไว้ได้นะคะ ก็ที่สวนนะคะจะส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ค่าส่งนวลนี้หนูเหมาให้อยู่ที่ 30 บาทนะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ต้น2ต้นเผื่อใครอยากลองสั่งก็สามารถลองสั่งก่อนได้นะคะ คลิปเก่าๆสามารถย้อนชมได้ค่ะ ไม้ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ อยู่ในรางค่ะตัวนี้นะคะ หล่อน้ำตลอดประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะวันนี้ นี่หันกลับหลังมาก็ใช่นะคะ อันนี้ก็จะมี3รางนะคะ ติดกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นแรกก่อนเลยนะคะ เด่นมาแต่ไกลเลย อันนี้คือปราสาททองนะคะ ปราสาททองนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะเมื่อมันเพิ่งออกดอกไปแต่หนูไม่ได้ผสมนะคะ ใบมันเลยเล็กลงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับมาปกติอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันอยู่ช่วงออกดอกค่ะ พอใบใหม่ออกมานะคะ มันก็จะเล็กลงนิดนึงนะคะจะปราสาททองตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะสำหรับปราสาททองจะมีเริ่มต้น100 บาทนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ใบกลมนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับเรียกทรัพย์ เส้นใบเขาจะดำชัดนะคะ นี่แล้วก็พื้นแดงนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ ตอนเด็กๆสีอาจจะกลืนกันหน่อยนะคะนี่ค่ะเหมือนใบล่างเขานะคะ นี่ค่ะ พาเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นกันหาชาลีนะคะ กันหาชาลี กาบขาวๆนี่จะชื่อว่าเสวตกุญชรนะคะเสวตกุญชรเป็นกาบขาวนะคะ วันนี้ยังไม่มีมาแบ่งนะคะ ต้นลูกตอนนี้หมดนะคะนี่ค่ะ นี่สีกาญจนาภิเษกนะคะ สีกาญจนาภิเษกตอนนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ เป็นหน้าเขาเรียกเจนหนึ่งค่ะ หรือรุ่นหนึ่งนะคะ หน้านี้นะคะ จะออกแดงๆนะคะ น่าจะเข้มหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ เยอะมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นฉลองกุ้งนะคะ หรือถ้าจำผิดก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหนูมาบอกชื่ออีกทีหนึ่งนะคะ พอดีมันเหลือใบเดียวนะคะ รัตนมณีนะคะตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกไม้แดงนะคะแดงแป๊ดเลยนะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะอันนี้ยังไม่ได้ผ่าเลย รุ่นนี้หนูมีเก็บไว้ประมาณ 2-3 ต้นนะคะถ้าใครจำได้นะคะหนูเคยเอาออกมาแบ่งอยู่ช่วงหนึ่งนะคะรุ่นนั้นก็คือแบ่งออกไปหมดเลยแล้วก็เหลือเนี่ยค่ะอยู่แบบต้น2ต้นเท่านั้นเองรุ่นนั้นจะเป็นแดงหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้พวกยักษ์กุเปรันนะคะ สวยมาก นี่นะคะอันนี้ก็เป็นใบพัดนะคะใบพัดแล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นเดือนมกราคมนะคะเดือนมกราคมใบกลมค่ะ นี่นะคะพาชมไปด้วยกันเลยหนูอาจจะเดิน ช้านิดนึงนะคะนี่ เดี๋ยวจะเป็นหงส์ดรุณนะคะหงส์ดรุณ ใบยาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกใบไผ่ใบหอกส่วนใหญ่หนูจะวางไว้เขาเรียกอะไรรางเดียวกันนะคะโซนเดียวกันเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนต้นอื่นคุมนะคะ นี่ค่ะหมอปริญญานะคะวันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ4 นิ้วที่ลงคลิปไปเมื่อกลางวันนะคะก็จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้นางรากสดแผงนะคะตัวนี้จะออกแผงเขียวแดงนะคะไม่ป้ายนั่นเองนะคะอันนี้ดินเหลือนิดเดียวเองนะคะเป็นไม้นอกตู้นะคะรากทะลุเรียบร้อยนะคะแทบจะเป็นไม้หัวแล้วนะคะ นี่ก็ถ้าใครรับนะคะหนูขออยู่ที่50 บาทนะคะเดี๋ยวหนูจะเติมดินไปให้แล้วกันนะคะให้เต็มกระถางเนี่ยค่ะเห็นรากเลยนะคะน่าจะโดนน้ำฝนชะนะคะนี่เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนแต่ใบแข็งมากนะคะ นี่ทนมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเติมดินไปให้ก่อนนะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็นยักษ์กุมภกันนะคะใบยาวค่ะกุมภกันอันนี้ขออยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับกุมภกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น2สายพันธุ์นะคะอันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะเนี่ย2ใบนี้นะคะส่วนอีกอันนึงจะเป็นนกวายุพักนะคะอันนี้ได้2ต้นเลยในกระถางนะคะนี่อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป70 บาทนะคะสีจะออกโทนชมพูนะคะน่าจะลงหัวบ้างแล้วค่ะกระถางนี้นะคะตาระแม่จันทานะคะสีชมพูอีกแล้วนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะตาระแม่จันทาค่ะมันจะเป็นชมพูขอบเขียวนะคะ อันนี้บางใหญ่ค่ะไม้นอกตู้นะคะคุ้มมากอันนี้ลงหัวแล้วนะคะนี่ ค่ะมี2ใบ1หลอดดูจากดินนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ70 บาทบางใหญ่นะคะสีจะออกหวานๆหน่อยนะคะลายเปิดแล้วก็จะมีเม็ดนะคะ นี่เอาไป70 บาทค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ไก่อมรินทร์ค่ะอันนี้ก็น่าจะเริ่มมีหัวแล้วเหมือนกันหัวน้อยๆนะคะกัดมาแล้ว ไก่อมรินทร์ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ90 บาทไก่อมรินทร์นะคะนี่ ดูนะคะ นี่อันนี้เป็นนายท้องเหม็นนะคะ เป็นกอมาตั้งแต่เด็กเลย ไม้ลงหัวแล้วค่ะดูนะคะ พอมันลงหัวนะคะ มันจะดันดินขึ้นมารากทะลุเรียบร้อยนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ นี่ใบอาจจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่เดี๋ยวหนูวางดีๆก่อนเดี๋ยวคว่ำนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อนมี3ต้นเลยนะคะ ในกระถางถ้าใครรับนะคะ กระถางนี้ขอราคาเอาไป150 บาทนะคะ150 บาท ได้3ต้นไปเลยนะคะ นายท้องเหม็นนะคะ ฟอร์มกอค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนใบยาวนะคะ ตัวนี้อันนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะพญาสุรเสนไซส์นี้จะมีกระถางเดียวนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูหน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้เทวกรรมลังลักนะคะ จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่าง แต่ว่าเขากัดสีนะคะ ก็จะกัดออกแดงๆนะคะสำหรับเทวกรรมลังลักดูก่อนมี2ต้นนะคะ เป็นไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะ เทวกรรมลังลักกระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้ใบยาวนะคะ หนูไม่แน่ใจชื่อนะคะ หรือจะเป็นลูกไม้ใบขาวยาวนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มี2ใบนะคะต้นนี้นี่ไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ใครสนใจนะคะต้นนี้เป็นขาวใบยาวแล้วกันนะคะใบยังสวยเลยนะคะเนี่ยเลี้ยวปิดมาถึงนี่เลยนะคะปลายใบ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ100 บาทลงหัวแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครชื่นชอบไม้ใบยาวนะคะ ตรงนี้จะกว้างหน่อยนะคะ แต่ปลายใบจะแหลมนะคะ อันนี้ทวีลาบนะคะ หน้าเข้มนะคะ อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งหน้าจะออกเข้มๆนะคะ ไปทางน้ำตาลแดงนะคะ กระดูกดำนะคะ ตัวนี้ใบยาวนะคะ ขออยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท ทวีลาบหน้าเข้มนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ชื่อว่าเท้ารำไพนะคะ ดูป้ายสิคะ นี่ โอ้โห สวยเลยนะคะ เริ่มลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป150 บาทนะคะสำหรับเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพ150ค่ะ สวยมาก ป้ายแจ่มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์ดารานะคะ เสน่ห์ดารา อันนี้จะไม่ด่างนะคะ เขาจะมีแค่จุดนะคะ จุดกระจายทั่วใบแบบนี้นะคะ พื้นจะออกเปลือกขาวเขียวแล้วก็เขียวอ่อนเขียวเข้มประมาณนี้นะคะ มีลูกแล้วค่ะ นี่นะคะ แสดงว่ามีหัวแล้วนะคะ ตัวเนี้ยนี่ ใครรับนะคะ ต้นแข็งมาก อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะ100 บาท เสน่ห์ดารานะคะ แบบไม่ด่างนะคะ เผื่อใครชื่นชอบไม้แบบไม่ด่างนะคะ นี่อันนี้ใบยาวเหมือนกันนะคะเหมือนต้นเมื่อกี้เลยนะคะ แต่อันนี้มีดอกแล้วก็มีหน่อนะคะ ใครรับนะคะต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป150 บาทนะคะต้นนี้ขอ150พร้อมดอกและก็หน่อไปเลยนะคะ มีหัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ กวนอูจะมีไซส์นี้นะคะ เป็นไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ที่เห็นหน่อเนี่ยมีอยู่3หน่อนะคะ นี่ใครสนใจนะคะ กวนอูต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ90 บาทก่อนเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เอาไปปลูกเป็นพุ่มเป็นกอได้ค่ะตัวนี้ นี่อันนี้หน้าสวยมากนะคะ เป็นไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้พามาชมไม้ลงหัวหลายต้นนะคะใบอาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ชื่อว่ามหาราชานะคะ เป็นไม้กัดสีบอนเก่านะคะ กัดไปแล้ว อันนี้มีอยู่ใบเดียวนะคะ แต่ใบใหม่กำลังแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะสำหรับมหาราชานะคะ มีต้นเดียวค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะหน้าแจ่มเลย หน้ากัดเรียบร้อย ปกติตอนเด็กเขาจะหน้าขาวนะคะ ต้นใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูใบเดี่ยวๆก่อน นี่นะคะ จอมเขาเริ่มฟื้นแล้วนะคะ เขาจะเป็นนี่กัดแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ เส้นใบเขาจะเหมือนลวดลายของเขานะคะ ใบผิวสวยนะคะอันนี้คือนายมั่นปืนยาวเวลาโตขึ้นนะคะ นี่สังเกตใบล่างก็ยังพอให้เห็นอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะสำหรับกระถาง 4 นิ้วนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ อันนี้คือ นายมั่นปืนยาวนะคะ มีแบ่ง 60 ค่ะ สวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะอ๋อบัวกันหานะคะ บัวกันหา อันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ 100 บาทนะคะ บัวกันหาเป็นไม้ด่างนะคะนี่สวยมากเลยใบดกๆ อันนี้ไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะ เหลืองมณีรัตน์อันนี้จะเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงนะคะ ให้ไปต้นละ 80 บาทนะคะ เหลืองมณีรัตน์ค่ะนี่ค่ะ อันนี้มีชื่อว่าโชคล่ำซ้ำนะคะ เปิดด่างมาแล้วค่ะ โชคล่ำซ้ำนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ โชคล่ำซ้ำค่ะ รากทะลุเยอะมากนะคะ นี่ดูรากเขาสิคะ อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะตระกูลสาวนะคะ สาวเมืองสิงห์เป็นไม้กัดสีเช่นเดียวกันนะคะ เห็นได้ว่าเริ่มกัดมาแล้วนะคะ เขาจะกัดเป็นชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ สาวเมืองสิงห์ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าหนูไม่ลืมหนูจะแปะต้นแม่ให้ชมด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกไม้เป็นช่อสวยนะคะ ดูโคนใบสิครับ ตั้งช่อดีมาก อันนี้คือรหัสตัว Y นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ ลูกไม้รหัสตัว Y นะคะ ตั้งช่อสวยมากมันจะออกโทนแดงนะคะ อันนี้จะเป็นยักษ์ปักหลันนะคะ ยักษ์ปักหลันนี่อยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ ยักษ์ปักหลันก็จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ สวยมากนะคะ ยักษ์ปักหลันค่ะ อันนี้ชื่อยาวและยากนิดนึงนะคะ มีชื่อว่าวิสุกรรมนฤมานนะคะ วิสุกรรมนฤมาน อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ วิสุกรรมนะฤมานค่ะนี่นะคะเป็นโทนเข้มๆหน่อยนะคะส่งใบเรียวค่ะนี่ค่ะอันนี้ซับเศรษฐีนะคะตอนเด็กจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพื้นจะยังเขียวอยู่นะคะแต่เม็ดมาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นแม่อีกทีนะคะซับเศรษฐีอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ50 บาทซับเศรษฐีนะคะชื่อดีค่ะเดี๋ยวไปดูตอนโตนะคะสวยมากหนุมานออกศึกนะคะวันนี้มีมาแบ่ง1ต้นนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาต้นนี้ขอราคา50 บาทนะคะหนุมานออกศึกค่ะสีแดงแดงนะคะตัวนี้ค่ะต่อไปจะเป็นไม้กาบนะคะอันนี้หนูได้มาในนามเทพโสธรนะคะมี2ต้นนะคะนี่ตอนได้ต้นแม่มาค่ะเป็นเทพโสธรหน้าแดงๆนะคะอันนี้ใครรับนะคะขออยู่ที่100 บาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้กาบนั่นเองนะคะสีสวยค่ะสีแจ่มอันนี้เหลืองในชมพูนะคะสวยมากเหลืองในชมพูนะคะวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะคะขออยู่ที่ราคาไป120 บาทนะคะตัวนี้เป็นไม้เหลืองในชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะนี่ให้ดูมุมกว้างก่อนพรหมพิมานไม้ป้ายนะคะอันนี้จะเป็นฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆนะคะตัวนี้มีแบ่งทั้ง2ไซส์เลยนะคะอย่างไซส์ที่หนูถืออยู่เนี่ยจะเป็นไซส์4นิ้วนะคะจะอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะพรหมพิมานนะคะอันนี้เจ้าชายมาวินนะคะแต่เขาเป็นแบบคือมันจะหลุดด่างนะคะปกติเขาจะป้ายแดงมานะคะนี่ค่ะมัน ป้ายมันนิดเดียวนะคะหนูตีว่าไม่ด่างแล้วกันนะคะใครรับนะคะขออยู่ที่ต้นละเอาไป80 บาทนะคะเจ้าชายมาวินแบบไม่ด่างนะคะสวยมากมันจะออกแบบใบแข็งๆนะคะใครชื่นชอบไม้แบบทรงใบแข็งๆนะคะแนะนำตัวนี้เลยหมอจินดานะคะหมอจินดาตัวนี้จะกัดชมพูนะคะจะกัดชมพูเริ่มกัดมาแล้วค่ะอันนี้หมอจินดาให้ไปอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับหมอจินดาใบป้อมๆสวยค่ะหูเขาจะชิดกันนะคะเนี่ยค่ะตรงโคนใบแบบนี้นะคะ นี่เป็นลูกไม้นะคะจะเป็นขาวแล้วก็มีจุดแดงนะคะกระจายทั่วทั้งใบนะคะใบเป็นพุ่มช่อดีนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะบอกว่าเป็นขาวจุดแดงก็ได้นะคะสีสวยมากเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นไก่นะคะชื่อว่าไก่เศรษฐีอันนี้กัดหน้าเต็มมาแล้วนะคะนี่กัดสีเต็มเรียบร้อยนะคะอันนี้ใบทรงประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลตับไก่นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะไก่เศรษฐีค่ะนี่อันนี้ต่อไปเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงินอันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับบ่อเงินจะเป็นโทนขาวนะคะ นี่ออกขาวค่ะ บางท่านก็จะเรียกบ่อเงินบ่อทองนะคะ ตัวนี้สวยมากนี่ค่ะอันนี้เป็นงามวงวานแผงนะคะ เพราะปกติอย่างที่หนูบอกเมื่อกลางวันนี้นะคะ เมื่อวันกลางวันมีมาแบ่งต้นหนึ่งนะคะ งามวงวานแผงปกติเขาจะเป็นหน้าออกแบบแดงนะคะ แดงแล้วก็ด่างมานะคะ อันนี้จะออกน้ำตาลผสมกับขาวหน่อยนะคะ น้ำตาลด่างขาวแล้วก็เขียวมานะคะ ต้นนี้สวยนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้หนูจะขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เป็นงามวงวานแผงนะคะ อันนี้จะเป็น ปีกหงนะคะ ปีกหงลายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทรงใบจะเป็นแบบประมาณแบบเรียวยาวนะคะ สวยมากนะคะสำหรับปีกหงเนี่ยเขาจะกัดออกขีดแดงๆนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ ปีกหงค่ะ อันนี้ก็งามวงวานแผงเขียวเหมือนกันนะคะ เริ่มเปิดด่างมาแล้วค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ เจอแล้วหน้าปกติของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ งามวงวานนี่เริ่มเปิดด่างมาแล้วค่ะ แดงมาเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเปิดด่างขาวมานะคะสำหรับงามวงวาน หน้านี้นะคะ หน้าแดงนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 110 บาทนะคะ110 บาทสวยมากนะคะ เม็ดเขาจะเป็นแดงใหญ่ๆค่ะ นี่อันนี้กาบเขียวนะคะ น่ารักมากนะคะ มีแข้งนะคะ ใบออกกลมๆป้อมๆนะคะ เม็ดแดงนะคะ ใครรับนะคะ อันนี้หนูให้ต้นละ 20 บาทนะคะ มีไม่กี่ต้นค่ะ แต่ว่าแบ่งให้นะคะเผื่อใครชื่นชอบแบบเป็นเขียวจุดๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ นี่เทพอมฤตนะคะ ไม่ได้พามาชมไม่กี่วันนะคะ ดูสิคะ เริ่มกัดกันมาแบบเต็มที่แล้วนะคะสำหรับเทพอมฤตเป็นไม้กัดขาวนะคะ อมฤตนะคะนี่บางทีมันชื่อคล้ายๆกันเยอะค่ะตระกูลเทพนะคะ อันนี้ให้ไป 50 บาทนะคะ เทพอมฤตวันนั้นมายังเขียวอยู่เลยนะคะ นี่พอแทงใบใหม่มาเริ่มกัดขาวมาเพิ่มแล้วนะคะ เทพอมฤต50 บาทค่ะ อันนี้ชายชนไม่ป้ายนะคะเขามีชื่อเขาอยู่นะคะ แต่หนูจำไม่ได้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคา 30 บาทนะคะ ชายชนไม่ป้ายมีต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะไม่มีป้ายแดงมานะคะ จะเป็นแค่สีตามนี้เลยนะคะ อันนี้หยาดฝนนะคะหยาดฝนไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะสำหรับหยาดฝนเขาจะเป็นทรงไม้ใบยาวนะคะ นี่ต้นใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนากัดมาแล้วนะคะเขาจะกัดเม็ดนะคะ เป็นจุดๆๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับสุดปรารถนานะคะสีคุณปื้มค่ะ ไม้ด่างนะคะ เป็นโทนน้ำตาลด่างนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับสีคุณปื้มนะคะ เป็นไม้ใหม่เมื่อปีก่อนนะคะ ตัวเนี้ยนี่มหาเทพต้นนี้คือแจ่มมากนะคะ ใบล่าสุดนี่กัดเกือบเต็มแล้วค่ะ แต่ว่านี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนเด็กเขาจะเป็นลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ ตอนเด็กเขาจะใบเขียวนะคะ นี่ไซส์นี้คือเริ่มกัดมาแล้วค่ะนี่นะคะ ไซส์นี้นะคะ มหาเทพเป็นไม้หายากนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะตระกูลนี้ อันนี้หนูขอราคา 200 บาทนะคะ มหาเทพค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่กาคาบพริกนะคะ ที่มีหน่อแยกไปแบ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะแยกไปจากแม่พันธุ์พวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มฟื้นตัวอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ลูกมันก็เริ่มแทงมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าได้โอกาสนะคะ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะแยกออกมาแบ่งอีกนะคะ กาคาบพริกนะคะ สวยมากนะคะ มันจะเป็นโทนเข้มๆแล้วก็ป้ายแบบขอบๆริมๆเหมือนเม็ดพริกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขุนสมิงเดชนะคะ ขุนสมิงเดชนี่นะคะ สวยมากนะคะ เป็นพุ่มดีแล้วก็ทรงใบเขาจะเป็นแบบทรงใบยาวนะคะเนี่ยค่ะ กัดลายจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เท้าสัตลุงนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ ตัวนี้บอนเก่านี่ค่ะ เริ่มกัดจุดนะคะ อันนี้ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ย่อมกว่านี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ เท้าสัตลุงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่นะคะนี่พุ่มสวยมากนะคะ ใบยาวจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะเป็นช่อแบบนี้นะคะปลาแมนดารินนะคะปลาแมนดารินไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ เป็นใบหอกด่างนะคะ ฟอร์มพุ่มจะไม่สูงนะคะ พุ่มเตี้ยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะ มีชื่อว่าจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นไม้ใบไทยสีชมพูชมพูนะคะ ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้พี่เพกนะคะ พี่เพกเริ่มลายมานิดหน่อยแล้วนะคะสำหรับพี่เพกนะคะไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 บาทนะคะ พี่เพกค่ะ เจอหงหยกไซส์60 มาต้นหนึ่งนะคะ ใครรับแจ้งได้เลยนะคะสำหรับหงหยกนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวเนี้ย ก็อย่างที่เคยให้ชมกอไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์ไม้ตัวนี้จำเป็นไม้โทนส้มแดงนะคะ มีหูใต้ใบนะคะ ยิ่งโตจะเยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะพญาหงส์ค่ะ อันนี้พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะ พระนารายณ์โทนแดงๆนะคะ นี่ค่ะขุนสมิงเดชนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ ขุนสมิงเดชค่ะ นี่นะคะ อันนี้รามสูรนะคะ รามสูรนี่เริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะสำหรับรามสูรเขาจะเป็นไม้เขียวตอนเด็กนะคะ แล้วก็กัดลายมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ในตับน่าจะตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะสำหรับใครชื่นชอบไม้ด่างนี่ค่ะ เพชรเมืองนนท์ด่างสวยมาเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ เป็นไม้ด่างแล้วก็สีจะออกเหลือบด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าขอบๆเนี่ยจะออกเหลือบชมพูนะคะ อันนี้หางหงโบราณนะคะ หางหงโบราณ ต้นลูกก็จะเป็นโทนเขียวนะคะ เป็นไม้กัดสีเช่นเดียวกันนะคะ หางหงโบราณเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็โตมาจะมี3สีนะคะ ก็คือขาวเขียวแล้วก็ชมพูนะคะ หางหงโบราณก็จะมีแบ่งราคา100 บาทนะคะ พวกไม้ใบยาวข้อดีของเขาคือจะตกพุ่มดีนะคะ พอมันเข้าพุ่มแล้วมันจะแบบเนี่ยค่ะ ไปแบบคนละทิศคนละทาง พอรวมกันเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้สาวารินนะคะ ไม่ได้มาผสมดอกนะคะ นี่ อันนี้ออกดอกเยอะมากนะคะ แต่ว่าแม่เขาเพิ่งฟื้นนะคะ ก็เลยมันดอกไม่สมบูรณ์ยังไม่ได้ผสมนะคะ สาวารินก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีออกประมาณนี้นะคะออกแบบเหมือนสีเขาเรียกอะไรสีออก เขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อนๆเลยนะคะ ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับต้นลูกสาวารินนะคะ ตัวนี้ นะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ นี่พื้นเขาจะออกแดงแล้วเลื่อมานะคะ เนี่ยค่ะ กาคาบพริกจะมีไซส์นี้นะคะ ไม้หน่อนะคะ แยกหน่อทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าพ่อยังไม่ได้ผ่านะคะ อันนี้ให้ไปราคา800 บาทนะคะ กาคาบพริกนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ให้ดูสวยมากนะคะ วันนั้นมันยังไม่มีใบนี้นะคะ นี่อันนี้คือมังกรทองนะคะ ตรงกับปีพอดีเลย มังกรทองนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่250 บาทนะคะสำหรับมังกรทองตัวนี้มีแข้งนะคะ นี่ค่ะ250นะคะ เป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นดาราสวรรค์นี่ค่ะ ถ้าหนูจำชื่อไม่ผิดนะคะ ดาราสวรรค์ใบหยักๆนะคะ แล้วก็แบบมันจะมีเม็ดแดงๆกระจายทั่วใบเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นฟอร์ม1ใบ1หลอดนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ ดาราสวรรค์ค่ะนี่เป็นไม้นอกตู้นะคะ ดินจะเละนิดนึงนะคะ ชุดนี้มันเพิ่งเขาเรียกอะไรงอกออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ อันนี้มัจฉานุนะคะ มัจฉานุเป็นไม้ตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะอันนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ มัจฉานุค่ะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะ เป็น2หน่อเลยนะคะเนี่ยมี2ต้นเลยนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาท เป็นไม้นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไม้ลงหัวค่ะ บางทีเขายุบลงหัวช่วงหน้าร้อนนะคะ บางทีเนี่ยค่ะพอได้น้ำได้ฝนเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะพญาสุรเสนนะคะ เจอ1ต้นนะคะ เป็นใบเดียวนะคะ น่าจะเป็นลงหัวนะคะ ตัวเนี้ยเป็นไม้นอกตู้นะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะพญาสุรเสนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ไก่แดงวันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะ ไก่แดงเหมือนจะเริ่มมีหัวมาแล้วด้วยนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้อันนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะ หน้าดั้งเดิมนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนูขอ เอาไป80 บาทนะคะ80 บาทสีกาญจนาภิเษกหน้าเดิมนะคะเป็นป้ายด้วยนะคะตัวนี้เจอนายท้องเหม็นอีกหนึ่งต้นนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป110 บาทนะคะ110 บาทสวยมากอันนี้เป็นพญามนฟอร์มกอนะคะจะเป็นออกเข้มๆหน่อยนะคะลงหัวแล้วเรียบร้อยเป็นไม้หัวนะคะนี่มีตั้งหลายต้นค่ะในกระถางนะคะขอนับก่อนนะคะ 3-4 ต้นได้เลยนะคะสวยมากอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่250นะคะ250พญามนต้นนี้ค่ะอันนี้สีปาดนะคะก็เป็นกอสวยเหมือนกันนะคะสีปาดเขาจะทรงใบยาวนะคะพื้นใบกัดชมพูเรียบร้อยนะคะเอาไปตั้งสวยๆได้เลยเดี๋ยวดูก่อนมีกี่ต้นนะคะมี4ต้นนะคะในกระถางเลยนะคะเป็นไม้ลงหัวไม้นอกตู้ค่ะพวกนี้นะคะอันนี้ก็ใครรับนะคะหนูขออยู่ที่กอนี้ขอ400 บาทนะคะ400 บาทคุ้มมากนะคะเพราะว่ามันเป็นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ไม้นอกตู้ค่ะแข็งแรงแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ยักษ์การุณราชนะคะจะเป็นไม้ทรงใบแบบว่า คล้ายๆนึกชื่อไม่ออกนะคะแต่ว่าทรงใบมันจะยาวๆนะคะเป็นคล้ายๆลูกศรหน่อยนะคะตัวเนี้ยนี่สีสวยนะคะตอนเด็กจะพื้นเขียวแล้วก็กัดแดงมานะคะอันนี้มีชื่อว่ายักษ์การุณราชนะคะเดี๋ยวหนูน่าจะมี6 นิ้วแบ่งนะคะเดี๋ยวพาไปชมอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกอนางรากสดแผงนะคะยกกอเลยนะคะนี่มี1 2 3 4หน่อนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่ก็เอาไปทำกอได้เลยนะคะตัวนี้นางรากสดแผงต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ100 บาท อันนี้ทรพานะคะเป็นพญาควายเผือกนะคะในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้ทรพาหน่อมีแล้วค่ะถ้านับต้นนี่คือมี5หน่อเลยนะคะ1 2 3 4 5มีหัวแล้วนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปให้ราคาพิเศษเลยละกันขอ70 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากมีตั้ง5ต้น5หน่อนะคะเอาไปแยกก็ได้หรือเอาไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะทรพาค่ะพญาควายเผือกนะคะ นี่ค่ะอันนี้ยักษ์ลนพักนะคะฟอร์มกอดูสิคะแน่นมากนะคะไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้นเนี่ยค่ะ นี่เกิน5ต้นนะคะหนูนับไปให้เกิน5ต้นแล้วกันเนี่ยค่ะใครรับนะคะกอใหญ่ๆคุ้มๆเลยนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป390 บาทนะคะ390 บาทแต่ว่าสีมันอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงค่ะแดดมันไม่จัดนะคะมันเลยไม่ค่อยใบเขียวนะคะตัวนี้ยักษ์ลนพักค่ะอันนี้วิจิตรจินดานะคะจะเป็นไซส์6นิ้วนะคะไซส์6นิ้วนี่ค่ะป้ายสวยนะคะเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะสำหรับวิจิตรจินดาเป็นไม้กระดูกด้วยไม้ป้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น เพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาอันนี้ก็จะกัดสีมาบ้างแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป230 บาทนะคะไซส์6นิ้วค่ะวิจิตรจินดาเอ้ยไม่ใช่ค่ะเพชรพระอุมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถ จดชื่อนะคะ แล้วก็โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ค่ะ แอดไลน์กันได้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ ไม่มีไลน์ไม่มี Facebook นะคะ ก็สามารถโทรหาหนูโดยตรงเบอร์นี้ได้นะคะ เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ สามารถรอรับของอยู่ที่บ้านแล้วก็จ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ค่าส่งนะคะ 30 บาทนะคะ ทั้งโอนและปลายทางหนูคิดเท่ากันหมดเลยนะคะ จ่ายค่าส่งก็คือสมมุติพี่ๆรับ 1 ต้น 2 ต้นนะคะ ค่าส่ง 30 บาท หรือพี่ๆรับ 10 ต้นก็ค่าส่งเท่าเดิมค่ะ 30 บาท ก็คือเหมาต่อ 1 ครั้งในการจัดส่งนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถลองสั่งได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปกับบอนสีสวยๆนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ